สรุปเหรียญรางวัลกีฬาโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศส อัปเดตล่าสุดนะครับ ในเวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาที ของวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมชาติไทยนะครับ ตอนนี้ อยู่อันดับที่ สามสิบสอง ทำไปได้ทั้งหมด หนึ่ง เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดงนะครับ อยู่อันดับที่ สามสิบสอง ของตารางเหรียญ ชาติอาเซียนอื่นๆนะครับ ที่น่าสนใจ ก็มีฟิลิปปินส์นะครับ อยู่อันดับที่ ยี่สิบหก ทำไปได้ สอง เหรียญทอง สอง เหรียญทองแดง และอินโดนีเซีย อยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด มี สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญทองแดง สรุปเหรียญรางวัลกีฬาโอลิมปิกล่าสุด อันดับที่หนึ่ง สหรัฐอเมริกา มีทั้งหมด สามสิบ เหรียญทอง สามสิบแปด เหรียญเงิน สามสิบห้า เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อยสาม เหรียญ อันดับที่สอง จีน มี ยี่สิบเก้า เหรียญทอง ยี่สิบห้า เหรียญเงิน สิบเก้า เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ เจ็ดสิบสาม เหรียญ อันดับที่สาม ออสเตรเลีย มีทั้งหมด สิบแปด เหรียญทอง สิบสี่ เหรียญเงิน สิบสาม เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ สี่สิบห้า เหรียญ อันดับที่สี่ ก็เป็นเจ้าภาพฝรั่งเศส ทำไปได้ทั้งหมดตอนนี้ สิบสี่ เหรียญทอง สิบเก้า เหรียญเงิน ยี่สิบเอ็ด เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ ห้าสิบสี่ เหรียญ อันดับที่ห้า สหราชอาณาจักร มี สิบสาม เหรียญทอง สิบเจ็ด เหรียญเงิน ยี่สิบเอ็ด เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด เหรียญ อันดับที่หก เกาหลีใต้ มี สิบสาม เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน เจ็ด เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ ยี่สิบแปด เหรียญ อันดับที่เจ็ด ญี่ปุ่น มี สิบสาม เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน สิบสาม เหรียญทองแดง รวมทั้งหมด สามสิบสาม เหรียญ อันดับที่แปด เนเธอร์แลนด์ มี สิบเอ็ด เหรียญทอง หก เหรียญเงิน แปด เหรียญทองแดง รวมทั้งหมดนะครับ ยี่สิบห้า เหรียญ อันดับที่เก้า อิตาลี มี สิบ เหรียญทอง สิบเอ็ด เหรียญเงิน เก้า เหรียญทองแดง อันดับที่สิบ เยอรมัน ทำไปได้ เก้า เหรียญทอง แปด เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดง อันดับที่สิบเอ็ด แคนาดา มี หก เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน สิบ เหรียญทองแดง อันดับที่สิบสอง นิวซีแลนด์ มี ห้า เหรียญทอง หก เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง อันดับที่สิบสาม ไอร์แลนด์ ทำไปได้ สี่ เหรียญทอง สาม เหรียญทองแดง อันดับที่สิบสี่ โรมาเนีย มี สาม เหรียญทอง สี่ เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง อันดับที่สิบห้า ยูเครน ทำไปได้ สาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สี่ เหรียญทองแดง อันดับที่สิบหก มี สอง ชาติด้วยกันนะครับ ฮังการี และสวีเดน ทำไปได้ชาติละ สาม เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง อันดับที่สิบแปด อุซเบกิสถาน ทำไปได้ สาม เหรียญทอง สอง เหรียญทองแดง อันดับที่ สิบเก้า บราซิล มี สอง เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน แปด เหรียญทองแดง อันดับที่ ยี่สิบ สเปน มี สอง เหรียญทอง สาม เหรียญเงิน แปด เหรียญทองแดง อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด อิหร่าน มี สอง เหรียญทอง สอง เหรียญเงิน สอง เหรียญทองแดง อันดับที่ ยี่สิบสอง มี สอง ชาติด้วยกันนะครับ โครเอเชีย และคิวบา ทำไปได้ชาติละ สอง เหรียญ ทำไปได้ชาติละ สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน สาม เหรียญทองแดง อันดับที่ ยี่สิบสี่ อาเซอร์ไบจัน มี สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน หนึ่ง เหรียญทองแดง อันดับที่ ยี่สิบห้า เบลเยียม มี สอง เหรียญทอง สี่ เหรียญทองแดง อันดับที่ ยี่สิบหก ก็มีฟิลิปปินส์และฮ่องกงทำไปได้ชาติละ สอง เหรียญทอง สอง เหรียญทองแดง และอันดับที่ ยี่สิบแปด นะครับ อินโดนีเซีย มี สอง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญทองแดง ก็สรุปเพียงแค่นี้นะครับ ถึงอันดับที่ ยี่สิบแปด ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ